ค่ะ พี่มาริว
ครับ
ตอนแรกโคตรไม่ชอบขี้หน้าพี่เลยเกลียดมากผู้ชายขี้เก๊กอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเวลาเบญจเทพคุยอะไรชอบมองหน้าตลอด
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอถามหน่อยอันเนี้ยคือมันมีข้องใจกันเลย ถามว่าหลายๆคนคิดแบบนี้ใช่ปะ
ใช่
ใช่
เออแล้วหาเหตุผลหน่อยมาริวอยากรู้เหตุผลว่า ทำไมเอออะไรเงี้ยเพราะมันก็เป็นอย่างนี้ของมันอะไรเงี้ยมันก็
ทำไมพี่มาริวไม่พูดเองอ่ะ
ก็ มัน
อ๋อ
คืออยากรู้อ่ะนี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
อ๋อ ทำ
คือพี่อยากพี่อยากรู้อะไรนะ
ไม่ คือลูก
ไม่พี่อยากรู้ว่าคือพี่คือพี่เก๊กยังไงแล้วคือ
เออมันจะได้ปรับตัวไง
เพราะอะไรคือพี่คือพี่อยากรู้คือมีคนพูดพี่หลายคนแล้ว
เอาตรงๆเลยป่ะ เอาตรงๆเลยนะงั้นเป็นจะพูดให้ก็คือเหมือนอย่างเช่นแบบเวลาพี่จะร้องไห้ใช่ป่ะแบบคลาสอะไรอย่างเงี้ยเวลาคลาสครูง้ออย่างเงี้ย
พี่ร้องไห้เหมือนเฟกอะ
แล้วพี่เหมือนพี่ร้องไห้แบบ
นี่ก็ทำหน้านี้
กูต้องบีบน้ำตาคือแบบพี่จะบีบน้ำตาหรือเปล่าเป็นไม่รู้เป็นไม่รู้ว่าอันอันนี้คืออะไรเป็นไม่รู้
แล้วเหมือน
มันก็เลยแบบ
เฟิร์สแรกที่พี่พูดอะ
มันค้างคาใจเว้ย
พี่เป็นคนที่พูดห้าวมากแล้วพอพี่พูดบอกว่าอ่าว่าไงครับผมหันมอง พูดเพอจังเลย
อืม
มันไม่ใช่ตัวตนของพี่อ่ะ
แบบบางที
ผมกับพี่พี่
พี่แบบพูดแรงอะพูดแรงเหมือนที่ตูนบอกคือพูดแรงมากแบบเบนเล่นกับพี่แค่นิดเดียวพี่บอกว่าไม่สนิทอย่าเล่นอย่างเงี้ยคือเบนตกใจมากเบนก็เลยไม่กล้าคุยกับพี่เลยไปช่วงหนึ่งเอ้ยไม่พี่เมื่อวานที่พี่พูดอย่างเงี้ยเมื่อวานเมื่อวานซืนแล้วคือแบบแบบเฮ้ยคือแบบ โอเคงั้นไม่เล่นก็ได้อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกเสียใจนิดนึง ก็ขอโทษบางทีถ้าสมมติว่าเล่นอะไรกับพี่แรงไปแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรกับพี่หรอกแค่แบบพี่ขี้เก๊กแค่นั้นแหละก็ ขอบคุณที่ ช่วงแรกที่แบบพี่คอยให้คำปรึกษาที่ตอนที่เราอะไรเงี้ยเช็คคีย์ก็ขอบคุณที่คอยให้คำปรึกษาก็เป็นพี่ที่ดีแต่ก็ห่างกันไปแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้คิดมากแต่อันนี้แค่บอกพี่ไว้เตือนพี่เผื่อบางทีพี่แบบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่แล้วเรื่อง มันเรื่องร้องไห้อะ คือพี่แม่งร้องไม่ออกอะคือตอนนั้นน่ะตอนตอนนั้นน่ะมัน
อืม
มันร้องไม่ออกมันจะร้องอะแต่มันร้องไม่ออก
อันนี้เข้าใจขอพูดนิดนึงเข้าใจเพราะว่าหลายๆคนจะตีความเหมือนกันว่าออกไปเพราะว่าโจทย์ที่ครูให้อาจจะเป็นโจทย์เศร้าโจทย์กลัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช
ไม่ใช่
หมายถึงเวลาเล่าเรื่องอะไรอย่าง
อ๋อ
เออแล้วแบบคือมันจะร้องเว้ยแต่แบบมัน
นี้
ทำไมน้ำตามันไม่มีไม่รู้แต่พอมันได้ทำท้านะเนาะกับครูเงาะ
พี่แกที่แบบเป็นแอคอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
คือพวกหนูไม่เข้าใจเว้ยหนูก็เลยไปคุยกันสองคนหนูหาเรื่องตัวเองก็แบบไปนั่งแบบทำไมพี่ถึงเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยกันก็แบบมาแชร์กันเออรู้สึก ไอ้ที่โบ๊ทไม่รู้สึกใช่ไหม
อ่า
อืมแล้วไอ้เรื่องพูดแรงๆกับพี่ปากไม่ดีอยู่แล้วพี่พูดอะไรกับใครทุกคนนะครับ
แต่เรื่องปากไม่ดีคือแบบพี่ก็ดีขึ้นว่าพี่ยังไม่ปากปากไม่ดีเหมือนปากดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่
ขอโทษ ไว้ก่อน
เออ
ว่าแบบเรื่องเรื่องเหมือนพวกหนูไม่เคยเห็นแนวนี้ของพี่ไงหนูก็เลยไม่เข้าใจว่าเพราะว่าเคยมองว่าพี่เป็น
ใช่ก็เลยตกใจว่า
อ๋อ
คนที่แบบ
น่ารัก
ลุกแบบแบดกว่านี้อ่ะ
ฮะ
ลุกเหมือน
อะไรของ
อะไร
เหมือนแบบ
มันวะ
ไม่ตอนแรกตอนแรกพี่เขาน่ารักไงกับเราอ่ะเหมือนกับเบนกับแพร
แบดหมายถึง
คือคุยสุภาพกว่านี้มันก็คุยสุภาพตลอดแหละแต่แค่มันแบบ
ช่วงแรกคือสนิทกับแพรกับเบนไงแล้วแบบ เออก็เสียใจนิดนึงพูดแบบ
แต่ว่าแบบบางทีมันเลยจะซ่อนเกาะอะไรบางๆมากั้นตัวเองไว้เหมือนที่ครูมาพูดเมื่อวานอ่ะ
ใช่พอพี่เข้าบ้านคือเหมือนพี่แบบต้อง
คนละคนนะ
ใช่พี่เป็นคนละคนตอนเนี้ยพอพี่เข้าบ้านพี่ต้องพี่ต้องเก่ง
พี่รู้สึกได้อ่ะ ไม่เหมือนมาริวไม่รู้ตัวนะ
พี่ต้องสู้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสิ่งที่มาริวไม่รู้ตัวมันเป็นนิสัยอะไรเงี้ยแต่พวกพวกเรา
อืม
หนูว่าไปแทนคนอื่นนะ
ทุกคนบางทีมีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนนิดนึงอ่ะที่มาริวแบบ
เอางี้ไงตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคือผมทำอะไรนะ
แต่มันไม่ได้ผิดร้ายแรงนะ
ผมแล้วแล้วไม่ได้
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่แต่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็แค่แบบ
ฟังพี่หนูหนู
ขอตือแบบบอกกันเออเป็นพี่น้องก็บอกบอกกันให้เข้าใจว่าเออนะพี่เป็นแบบนี้นะ
อืมบอกเฉย
เรียนไม่เหนียว
ก็ อะไรอย่างนี้
ไม่